วันนี้มาดูเขาขายของทะเลพื้นบ้านกันครับ สดๆจากชาวประมง การประมงพื้นบ้าน ชาวบ้านเอามาขายมีแต่ของสดๆครับ ของสด
ได้อันนี้เราได้ไป500เนี่ย
ที่เขากำลังเอาขึ้นก็มีนะ คนเยอะส่วนมากชาวต่างชาตินะ โอ้ ขึ้นเรือ เป็นๆเลย
เป็นสดๆเลยจ้ะขึ้นมาจ้ะ
อันไหนครับ อันไหนฮะเป็นเหมาเหรอ อ๋อ เป็นโลก็ได้ครับ อันนี้โล400ถ้าเหมาหมด35อันนี้ก็400เหมาหมด35เหมือนกัน
วันนั้นเรามาเจอปลาหมึกนะเป็นๆเลย
มีกุ้งมีปูนะจ๊ะ
เป็นๆเลย
ปู300 400จ้าเนี่ย400โลขีดนึงโลนึงจ้ะหอยหวานกินได้เลยนะ
ชาวบ้านเขากำลังก็ขึ้นมาชาวประมงพื้นบ้าน ของคนแถวนี้
หวานไหมจ้าปูไหมจ้า300 200
อันนี้ไซส์นี้ไซส์นี้
เอายำหมดรถได้นะ
จะดูปลาหมึก จะกินน้ำจิ้มหิวข้าวเลย
จ้า
โอ้ ตัวเป็นเลย ยังไม่ตาย
ซาซิมินึ่งย่างได้
จะเอาแบบไหน
อันนี้200พี่800อันนี้25ตะกร้าเนี่ยเอาแค่200พี่
โอ้โห
บนเนื้อหวานค่ะ
ปูไหมล่ะ แล้วเดินสุดเข้ามาดูก่อนดิ
เรือสามลำอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยากกินซาซิมิ จะต้องกินเลยใช่ไหม
โลก็เยอะ
ก็ไปซื้อเนี่ยวาซาบิ
ได้เลย
อืม
เอากิโลคะ 2 โล 2 โลลดไหม380แล้วกันค่ะ
กำลังขึ้นเลย เดินลงไปดูนู่นกันการประมงพื้นบ้าน มีเขตแดนตรงนี้ เดินดูก่อน โอ้
อ้าวตื่นแล้วเหรอ
ตู้ เจ๊หนูลองดูดู
ติดมาเป็นพวงเลย
ยังไม่ตื่น
ขึ้นมาจากเรือสดๆครับ โอ้ ขึ้นจากเรือเสร็จแล้วก็ ไปขายข้างบนนู่นบางทีเราก็มาซื้อข้างล่างก็ได้นะ สดๆจากเรือ
ถามแม่ค้าก่อนหยุดเปล่า
ขายกันตรงนี้เลย ขายตรงหน้าอ่าวเลยขึ้นปุ๊บก็ ขายตรงนี้เลย
มีโรคไหนเลยโจ้ ประมาณ20 บาทได้3 ขวดโปลิส
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ ขึ้นจากเรือ ก็เอามาขายตรง ชายหาดครับ มงพื้นบ้าน หาดจอมเทียน ขี่มาตรงถนนชัยพฤกษ์ แล้วเลี้ยวขวามาทางหาดครับ สุดซอยเลี้ยวซ้ายครับ เจอ ประมงพื้นบ้าน เช้าคนเยอะ ต่อรองกันได้
200ค่ะแหนมทุกตัวจ้ะโลนึงเลยนี่ กดเบิ้งเลย แล้วก็ใส่ตะปูไป ไม่ก็เอาไปนึ่งก็ได้ข้างบนอ่ะ
เอาป่ะล่ะ เอาทำให้อ่ะ
เอาอะไร
กี่ตัว ตัวโลเท่าไหร่เนี่ย
500ค่ะ
เอาแค่กี่ตัว
2 โลมา2 โลขีดแล้วเราเอาแค่2 โล
ไม่หมดเพราะว่าพวกหนู
แต่ทำออกมาแต่น้อยเดียว
เอาสองตัวพอ
สองตัวนะ
เออสองตัว
ทำอะไรเนี่ย
ไอซาซิมิอะไรของมันนั่นแหละ
โอ้
กุ้งก็ซาซิมิได้นะ
ลายเสือ ที่เราก็รอนะ
เอาอะไรออกป่ะ
ข้างบนเราไม่ต้องทำ
ข้างบนร้านนู้นจะมีที่ทำครับซาซิมิสองร้านซื้อจากฝั่งนู้นไป
อร่อยนะพี่แม่ก็ชิม นี่ปูไข่พี่เนี่ย แน่นทุกตัวค่ะไม่มีนิ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนูเก็บให้
ไหม
อร่อยนะพี่
กระปุกละเท่าไหร่กันเนี่ย
100ค่ะ สองกระปุก108ได้นะ
เอาก็เอาปุกเดียว
อร่อยอยู่
อร่อยนะคะเอาไปยำไปผัดไปแกงได้ทุกอย่าง
เป็นเลยปู ยังไม่ตาย
ปูไข่นะพี่ปูยังไม่ตายค่ะหนูไม่ได้ใส่อก
หลายคนก็ทยอยมาเรื่อยๆไม่พอไม่พอติดใจ กุ้งนะปูนะ ร้านไหนหรือร้านเดิม หรือจะเอาร้านเดิม พอไหม นี่ติดใจร้านเดิม
นึ่งก็ได้นะ
ต้องเอาหมดถึงจะโลละ2
เหรอ นี่ ดูร้านนี้ก็ได้
พี่จับดูได้จับทุกตัวได้หนูจับทุกตัวได้เลย ค่ะจับข้างหลังข้างหลังก็พี่จับอย่างนั้นไม่ได้ แต่ข้างหลัง
หนีบเลยแต่ว่าหนีบ
หนูไม่โกหกหรอกแน่นทุกตัวค่ะ ปูไม่ตายค่ะ
เอาก็
เอาหนูไม่ได้ใส่อกพี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยปูได้ไข่เต็มท้องเลย ก็พอกินอยู่พี่เนี่ย
เอาไปนึ่ง สดๆเลยนะ
ปูแน่นพี่ ปูไข่เนี่ยไข่ในเนี่ย ปูจะไม่ตายค่ะแต่หนูไม่ได้ใส่อก
อันนี้เท่าไหร่นะ120
120ค่ะ เนี่ยตัวผู้
สายๆ ไปนึ่ง ไปก็เอา
แน่นทุกตัวเลยจ้ะ จับได้เลย ท้าให้จับเลย แน่นทุกตัว เอามาผสมกัน
ลองให้มันหนีบดูไหม
ไม่หนีบ มันไม่หนีบค่ะ เอาเนาะ
กระแนว กระแนว
แน่นทุกตัว
อืม
ถึงโลไหมเนี่ย
9 ขีด
ฮะ
9
เท่าไหร่คะ
250 ก็หมดเนี่ย 250 9 ขีด
หรือจะเอาไปใส่ฟรีซไว้
แน่นทุกตัว พี่เขามาจับดูแล้วอะ เออ ไม่แค่จับดูอีกคนก็ได้ เออ จับดูอีกคนก็ได้
เออ
อันนี้ไม่หลอกนะแผงเนี้ย แผงนี้แผงดั้งเดิม บอกแผงก็แผงเลย เราไม่ได้ขายรวมจ้ะ
นี่ครับ ของที่มาทำซาซิมิปลาหมึก แล้วก็กุ้ง ปู เดินข้ามถนนมาเลย รอแล้ว รอแล้ว อยู่ยัง ใกล้ยัง
ประมาณ 7 วันค่ะ ไม่แห้งมาก
อ๋อ สายๆ เขาจะมีขายของ เอาร่มเอาอะไรลงมา ข้างๆ เขาก็จะนั่งกันได้ เดินเที่ยวเช้าๆ เนี่ย ถ่ายรูปกัน บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่หาดจอมเทียนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เก้าอี้เอาโต๊ะมานั่งครับ เขาจะเว้นช่องให้ขายของประมงพื้นบ้านฝั่งนี้ น่าจะประมาณ 200 เมตรความยาว เรือขึ้นฝั่ง แล้วก็เอามาขาย ขายของตรงนี้เลย ขึ้นเสร็จขายตรงนี้เลย สดๆ ครับ ถูก วันนี้ได้ปูกับหมึกทำซาซิมิ โดนป้ายยามาวันนี้ บรรยากาศแบบนี้เลย เขาก็จะมานั่งปิกนิกกัน มีร้านที่รับทำด้วย ฝั่งตรงข้ามนู้นเขาจะรับทำซาซิมิหรือนึ่งปู เสร็จแล้วก็มานั่งกินกันแบบนี้ ตามชายหาดเล่นน้ำทะเลต่อได้เลย เนี่ย จะประมาณนี้ครับ